เราจะมาทำความสะอาดกระเป๋ากันนะคะ เห็นด้านในไหมคะ อันนี้คราบสกปรกจากการใช้งานนะคะ ตรงขอบซิปนี้นะคะ เห็นไหมคะ คราบสกปรกจากการใช้งาน ข้างในเป็นผ้านะคะ ลูกค้า เราจะใช้สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ฉีดอย่างนี้เลยนะคะ ฉีดทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วลูกค้าก็ไปทำความสะอาดตามปกติได้เลยนะคะ พอเราทำความสะอาดเสร็จ เราก็จะมาใช้มิกวันนะคะ ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว เขย่าก่อนใช้นะคะ ลูกค้า แล้วเราก็ฉีดลงไปที่กระเป๋าอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดอีกรอบนึง เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จเราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะว่า กระเป๋าหนังจะสวยไหมคราบสกปรกตรงนี้จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกรอบนึงค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ขจัดคราบ การใช้งานนะคะ ด้านในเห็นไหมคะ ที่เป็นสี ดำๆเลอะๆจากการใช้งานก็หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ทำความสะอาดหมดไปแล้วนะคะ กับผ้า ด้านนอกนะคะ เราใช้มิกวัน สเปรย์ทำความสะอาดเครื่องหนังนะคะ เห็นไหมคะ หนังเงาสวยเลยนะคะ นิ่มด้วย เงาเลยนะคะ ใช้คู่นี้นะคะ ลูกค้า ทำความสะอาดกระเป๋า นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีด ขอบคุณค่ะ